ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอกระบะ Isuzu DRAGON EYE 4ประตูคันนี้เป็นปี 2000 ครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเทอร์โบปั๊มสายเครื่องฟิตไม่ไอไม่พ่นเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้ม เลขไมล์น้อยบอดี้แคสซีสวยไม่มีชนหนักหน้าหลังเดิมๆสีสวย ภายในสวยสะอาดไม่มีแตกหักแผงประตูสวยเบาะหนังมีขาดบ้างนิดหน่อย ที่ดูจากรูปคงจะไม่นิดหน่อยสำหรับบางคนละครับก็คงจะต้องไปซ่อมหรือไปเปลี่ยนใหม่นะครับ แอร์เย็นกระจกอัตโนมือระบบไฟติดครบทุกจุดช่วงล่างดีไม่มีดังล้อแม็กขอบ 18 ยางดีโดยรวมรถพร้อมใช้งานแทบจะไม่ต้องเก็บอะไรแล้วเจ้าของระบุไว้ โหลดเตี้ยใส่แม็กขอบ 18 แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้ว รถอยู่รังสิตคลอง 4 ปทุมธานีครับสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว